กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อสุวงมุสุโมเนาะพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทเนาะ หลังจากเตรียมบ่ได้ทาสี่ห้ามื้อพี่น้องเอ้ยใหญ่แล้วเด้อพี่น้องไก่ เอาเสกไก่ครับพี่น้องมันสิตายหรือบ่ตายพี่น้องเอ้ย เอาตัวอาหารพี่น้องอ๋อเกี่ยงนี่ลองกิน เสกไก่กันพี่น้อง อ่าหกมื้อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ยไก่ ตายหรือบ่เนาะอิหยังวะ ก็มาเสกไก่ตายพี่น้อง ตัวอาหาร ใหญ่ไวเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าลงวันที่เอา เกลือวันที่สิบเอ็ดพี่น้องวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ด ใหญ่เติบอยู่ หอยก็แล้วหอยกุก กุกหัวอาหารพี่น้อง ขยายคอกเรื่อยๆ เสียกมันไก่ตายครับพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง อืมกินผักอันนี้หรอ แต่ละกระปุก เวลามันจะอยู่ทาง แคมพี่น้องใกล้มันมักอยู่ในแคม ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าวันเขาก็ขายเลยพี่น้องไก่ สี่สิบวัน ถ้าจับขาย <coughs> เขาก็ย้ายออกครึ่งหนึ่งเลย วันเขาให้ยาวัคซีน เช็คเบิ่งว่ามันสิตายหรือบ่ ตอนนี้ก็สี่โมงตีสี่พี่น้องกว่าๆ ตื่นมาเบิ่งไก่ก่อนพี่น้อง นี่ตายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ไก่ตายพี่น้อง อืม <coughs> เจ็บเป็นหวัดพี่น้อง อืมเดี๋ยวได้ออกไปอีก มันออกอยู่เนี่ย มองมันพี่น้องมองประตูอุ้ย มองมาเต็มอยู่ อืม ออกได้จังไดวะ เก็บเขาก่อน อืมปรุงเลยได้ปรุงปรุงคนแล้วพี่น้อง คนมันปรุงแล้วให้ไวอีหลี ไก่ได้ประมาณ เจ็ดมื้อพี่น้องเจ็ดมื้อได้พี่น้องนี่ เอามาได้เจ็ดมื้อนี่ ใหญ่เติบพี่น้องผม ไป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  ไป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  พุกอันนี้ก็ เกือบหมด คือกัน เชื่อว่ากินดีขนาดพี่น้อง กินเก่งขนาดอันนี้น้ำพี่น้อง น้ำเฮามันกินหมองนี้พี่น้อง มันจีกินตลอด อืมตัว โหดโห มักอยู่แท้หม่องนี่นะ ไปไปไป เออออกอีกแล้วมีหม่องออกใช่อีกบาด จับออกก่อนพี่น้องจับก่อนออก ออกคอกออกมันเฮาขันไว้มันออก หมุนอย่างเดียว ไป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  เฮาสิเช็คไก่ว่ามันตายจากตัวยามเช้า โซโซ โซ จะในยามจะน้อยสายๆเฮาเกินหัวอาหารให้มันพี่น้อง เอาหัวอาหารมาเกิน เทใส่หม้องนี้กับเทใส่หม้องนั้นพี่น้อง สุดเร่งเลยเด้พี่น้อง โซ อืมโซ แตกโคก เฮาคออันนั้นแตกออกเลย เฮาจังฮู้ว่ามันตายหรือบ่ตาย ถ้าเฮาบ่นั่นเฮาก็บ่เห็น ตายก็เก็บออก จะได้ตายเก็บออก อืมตายแล้ว สองตัว ตายหลายเฮาก็บ่ได้เปอร์เซ็นต์มันพี่น้อง พยายามบ่ให้มันตาย เราต้องดูแลเบิ่งน้ำ หัวอาหาร มันก็บ่ ค่อยตายมันบ่หิว อ่ะถ้ามาเจอ จูดมัน อืมถ้าจูดแก๊สเด้นี่ ถ้ามาจูดแก๊ส <coughs> จูดแก๊สพี่น้อง ความร้อน ให้มันอุ่นนะพี่น้อง จูดให้มันอุ่น <coughs> ไก่มันสิหนาวแล้วจูดแล้วมันก็อุ่นได้จักหน่อย อ๋อตายแล้ว อ๋อสิว่าตายก็ตายอีกบ่ สามตัวละ เป็นสามตัวละ เออเสย เกือบหมดอันนี้ เป็นดีอีหลี พัดลม พัดมืดมือมืดคืนนี่พี่น้อง ถ้าลมบ่พัดไก่ตายหมดเนาะ พัดตลอด <coughs> ไก่หมื่นกว่าตัวพี่น้องหมื่นสาม สามพันห้าร้อยไก่ ลงคอกนี่พี่น้องเอ้ย คอกเครื่องก็แปดพันกว่า มีสองคอก <coughs> ถ้าเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ก็เล่นสงกรานต์ก็ให้ เล่นอย่างมีความสุขเด้อพ่อพี่น้องนั่น เออกลับไป ความปลอดภัยทุกๆคนเนาะเฮาบ่ได้เล่นหยังพี่น้องเฮาเฮ็ดงาน สงกรานต์ก็บ่ได้เล่น นำหมู่ดอกพี่น้องเฮ็ดงานอย่างเดียว <coughs> เฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสุขุสุขคน พ้อกันคลิปหน้าสบายดี